ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันหน้าอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้มาแบบ แซ่บมากแม่ <laughs> เพราะวันนี้นั้นเราจะมาเปิดน้องที่แบบ เป็นลุคสายแบบ กลางคืนอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ที่เราจะเปิดนะคะก็คือน้อง Skullpanda นั่นเองนะทุกคน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เปิดค่ะ เป็นไงวันนี้แต่งตัวก็คือแบบ เอาใจน้องๆ โดยเฉพาะ City of Night แต่หน้าน้องมันขึ้นอันนี้เลย แต่ชอบหน้ากล่องเขามากเลยนะ การดีไซน์เขาอะคอลเลกชันนี้เป็นของ popmart นะคะทุกคน เป็นคอลเลกชันของ popmart นะคะ City of Night มาเริ่ม ขออนุญาตวางตรงนี้เลยนะ ซึ่งแต่ละตัวเขาก็จะมีความแบบ เปรี้ยวแซ่บซ่ามาก เราก็จะยอมน้องไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ แกะเลย หนึ่ง สอง สาม อุ้ยน่ารัก ทุกคนค่ะน้องน่ารักมากๆเลย ไปค่ะ กล่องถัดไป มีตัวหนึ่งที่อยากได้มากๆทุกคนก็คือ อุตส่าห์ทำผมตามน้องเลยนะ แต่ว่าหาสีชุดอะได้ไม่เหมือนน้อง <laughs> เอ๋ยปะ มา ตัวต่อไปนะคะ เอ้ยเก๋ มี feel แบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะ น่ารัก มันปังอยู่เนาะ ถ้าแบบว่าแต่งหน้าตามน้องอะไรเงี้ย ไม่คือน้องน่ารักไงแต่เราอะก็คือ ไม่น่ารัก <laughs> แล้วเราก็คือไม่รู้ว่าเราน่ารักหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทุกคนค่ะ อ่ะ นี่ค่ะตัวต่อไป เล่นอะไร ฉันเล่นอะไรอยู่ อ่ะ มาตัวต่อไปนะจ๊ะ ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ อุ้ยเขา มีถาดรองมาให้ด้วย นี่ไง ทุกคนฉันเจอตัวที่ฉันอยากได้แล้ว เพราะว่าเราตาเฟียสเหมือนกันเลย เหมือนปะ เห็นปะ แล้วก็แบบ ปักผมเหมือนกัน <laughs> เกลียดจริตตัวเองอะเนี่ยคือตัวที่อยากได้ ตัวนี้คือตัวที่ต่อให้ได้ secret ก็ขอให้ไม่หายไปก็คือตัวนี้นะทุกคน เพราะว่าฉันนั้น love น้องมากๆ ฉันอุตส่าห์แต่งตัวตามน้องเลยนะเนี่ย อ่ะ มา ไปจ้าไปจ้า ตัวต่อไปค่ะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะ ที่แบบว่าอยากได้เหมือนกัน แต่ถ้าตัวที่อยากได้ที่สุดก็คือออกแล้ว อ้าว ชีวิตดี อะไรดี แทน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  อ่ะ ตัวนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอนแรกคิดว่าอยากได้ แต่ว่าด้วยความที่ จริตของอีชั้นนั้นไม่ถูกกับสีชมพู <laughs> นะคะ ก็เลย ให้นางไปอยู่ในลำดับที่แบบ 3 4 5 ที่อยากได้ ถ้านางไม่ใช่สีชมพูอ่ะทุกคนฉันจะรักนางมาก เพราะจริตนางคือแบบ มา ตัวต่อไปค่ะ วันนี้เราจะได้ไหมอะ ไม่ใช่ตัว secret นะ ตัวที่เราอยากจะได้อะ ตึน ฟริง อ่ะ ตัวนี้ทีมงานชอบ ตัวนี้เป็นตัวที่ทีมงานชอบนะทุกคน ใช่ปะวะ ใช่ปะ แต่น้องน่ารักนะสีน้องแบบ จะได้อยู่เด้อ ฉันชอบทรงผมนางว่ะ เป็น dreadlock อะเป็นกึ่งกึ่ง dreadlock ไปแล้วหนึ่งแมท เป็นกึ่งกึ่ง dreadlock ไปแล้วหนึ่งแมท โอเคมา ตัวต่อไป เราจะไม่ย่อท้อ <laughs> เราจะไม่ย่อท้อค่ะ ไปค่ะ อีกตัวหนึ่งที่อยากได้อะเพราะว่าว้ายเพราะว่าหลายๆคนบอกว่านางอะเหมือนฉัน โอ้ ฉันก็เลยแบบ อ่ะ ไป <laughs> อีกหนึ่งแมทไปค่ะ เราจะไม่ย่อท้อ อุ้ย น่ารัก น่ารักจังเลย ทำไมน้องตัวนี้น่ารักจัง เป็นแว่นตา ใดๆ ใดๆก็คือเป็นแว่นตาฮัลโหลอาชิอาชิอย่างนี้ ก็คือสวยเลิศไปละหนึ่งแมท ไปค่ะ เราก็จะมีน้องๆ ลูกๆเพิ่มอีกหนึ่งกลุ่ม ไม่เป็นไร บ้านนี้ ยินดีอ้าแขนยอมรับ ไปค่ะ ซึ่งตัว secret ในรอบนี้นะทุกคนก็เป็นตัวที่แบบใครๆก็อยากได้ เราก็บอกว่านางแซ่บ มากด้วยเช่นกัน อลังการ ทุกอย่างเลย popmart ไม่เคยทำให้ผิดหวังนี่คือเรื่องจริงทุกคน งง ไป ตัวต่อไป เขาจะมาแบบแย่งซีนกันเองปะวะ อุ๊ย อันนี้ฉันเห็นอะไรแวบๆ คืออะไรอ่ะ รองเท้าหรอ คืออะไรอ่ะ รองเท้าหรอ เป็นรองเท้าน้องอย่างนี้หรอ อ้าว แล้วทำไมไม่ใส่มาเลยตั้งแต่แรกอะ ตัวอื่นก็ใส่นี่หว่า หรือว่า อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้คือน้องแมวนั่นเองทุกคน น้องแมวก็สามารถเปลี่ยน ได้สองแบบ สีสัน นั้น เท้าน้องก็คือเป็นแมวเหมียวนะคะ แล้วก็มีรองเท้าน้อยๆแบบนี้มาให้ด้วยอีกหนึ่งคู่นะ สีผมหนูอ่ะก็คือการซีนกันเก่งมากเวอร์ คำว่า City of Night ของ Skullpanda นั้นมีอยู่จริงทุกคน ทัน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  ทัน อุ๊ย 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 น่ารัก ทำไมน้องมันน่ารักจังอะ ทุกคนตอนแรกที่น้องมา ฉันนึกว่าน้องจะแบบ ตัวสีแบบ เขาเรียกอะไรอะตัวสีมืดๆหน่อยอะแต่นี่คือน้องขาวจั๊วะทุกตัวเลยอะ น่ารักมากเวอร์วาย วาย โดนน้องตกแล้วหนึ่งแม็ก วาย อ่ะทุกคนเหลืออีก3กล่องสุดท้าย ที่ ยังไม่ทันจะออกนะคะวาย ที่ยังไม่ทันจะออกนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเหลือน้องตัวที่น่าอยากได้ แล้วก็มีอีก1 secret ของเราที่ยังไม่ออกเหมือนกัน เลือก เอากองกลาง ขอคำก่อน ขอคลำดูก่อน ตัวนี้คือตัวแดนเซอร์ เหลืออีก2ตัว แต่แดนเซอร์สวยว่ะ สีแดนเซอร์คือน่ารักมากเลยอะทุกคน มีจะงอยผมด้วย เลิศอยู่นะ ปังอยู่ ได้อยู่ ตัวต่อไปนะคะ ท่านผู้ชมทั้งหลาย อ่ะ นางเวียง รับบทนางเวียง ฉันเห็นหน้าน้องตอนแรกคือนางรับบทนางเวียงเลยหนึ่งแมปต้องเป็นนางแล้วแหละกล่องสุดท้าย โอ้โห ความอลังการของอีลูกสาวฉันนั้นก็คือมีอยู่จริงเด้อ popmart ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดาหรือตัว secret เองก็แล้วแต่ ซึ่งตัว secret ที่มันจะต้องออกก็คือ ตัวนี้ แต่ถามว่าไม่ออกเสียใจไหมนิดนึง แต่ ทีมงานคะ ลิฟ เลยนะคะเซตเนี้ยลิฟเลย โอเควันนี้หน้านะคะกับน้องๆทั้ง 12 ตัวก็ลากันไปก่อนนะคะแล้วยังไงอย่าลืมนะคะทุกคนหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ให้หน้าด้วยนะคะไม่ว่าจะในช่องทาง YouTube เพจ Facebook นะคะแล้วก็เร็วๆนี้เราจะทำ TikTok กันแล้วนะก็อย่าลืมไปกดไลค์ไปกดแชร์แล้วก็ไปกดติดตามให้หน้ากันเยอะๆนะคะเวลาลงคลิปใหม่จะได้ไม่มีคนลืมนะแล้วก็วันนี้ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย